วันนี้ติแต่งตัวเร่งรีบมาก นะคะเลยออกมาสูตรนี้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้รีด ไอ้นี่ก็เป็นเอี้ยม นะตอนแรกจะใส่เอี้ยมกับเสื้ออีกตัวหนึ่งแล้วคราวนี้มันใส่ไม่ได้ สงสัยจะเป็นเด็กตาสมบูรณ์ผู้ใหญ่ตาสมบูรณ์ วันนี้จัดหนึ่งชั่วโมงนะคะ Luxury ดูแพงนะ Luxury จะพูดถึงเรื่องอะไรดีแล้ววันนี้ นะหนึ่งเวลานอนนะคะจะพูดถึงเรื่อง หนึ่งเวลานอนสองคือเรื่องของ ถ้าเราอยากจะผอมเนี่ย มันมีวิธีหนึ่งนะมันมีวิธีหนึ่งที่ที่ติกำลังพิสูจน์อยู่นะว่าจะผอมจริงเหรอ นะไอการดื่มน้ำเนี่ยดื่มน้ำก่อนอาหารสักสามสิบนาทีสองแก้ว แต่ติทำได้ไม่นานไง คือหิวแล้วก็กินก่อนดูเจ้าหน้าที่พอดีวันนี้เอาไข่ลูกเขยมาฝากทาน โอ้ คนหลับคนนอน วันนี้วันเกิดพ่อ แล้วก็มีพระกฐินนะกฐินที่ฉะเชิงเทรา วัดคลองเขื่อนชื่อว่าวัดคลองเขื่อนอยู่ที่ฉะเชิงเทรา สร้างหลังคาโบสถ์บอกหลังคาโบสถ์รั่วนะชาวบ้านไม่มีใคร อยากจะทำ ป้าสุมาลีก็เลยชวนติร่วมด้วยติก็เลยมาแจ้งออกรายการแต่ตอนนี้มีคน ร่วมทำบุญมาแล้วนะ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท สามหนึ่งสามหนึ่ง โอนไปแล้วสิบบาทเมื่อวานนี้ลอง sample ในการโอนดู ผมมันแบบเปียกๆตลอดเลย ฉันเรื่องเคยฟังบอกต่อกันมาไม่อะไรหรอก มาเล่นแต่ผมนี่แหละเดี๋ยวติดเข้ารายการแล้วนะ
Showtime โดย Kirati เกษมเศรษฐศิริ
เนี่ยสายหลุดเลย สี่สิบสี่แบตสี่สิบสี่เอง เอาแล้วแบตติดไปไหนแล้วเนี่ย เฟอะฟะดิโอ้โหเล่นเปิดเพลง Last Train to London กี่นาทีแล้วเนี่ย ก็ยังมีเวลาคุยถูกไหม วันนี้ติได้กิน เดี๋ยวดูก่อนไปหาอะไรกิน คะน้าปลาเค็ม กับเอ่อไข่ลูกเขย พรุ่งนี้กินเจ ติรู้ว่าผมแบบเร่งรีบมาก ดูดีนี่ ยัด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 ไป นี่นะ ชิโบชิเบะ นางเล่นเปิดเพลงซะยาวเลย แล้วบอกเรารีบเข้าห้องส่ง อีกตั้งนานไง วันนี้เหรอ คอลลาเจนก็ไม่ได้กินเลยก็ไม่ได้กิน ทุกอย่างผิดแผนหมดเลย ที่ตั้งแผนไว้นะ ญาติทำผิดแผนหมด ว่าแบบสบายๆแล้วกันนะ รับนั่ง โอ้ เสื้อตัวเนี้ย ซื้อที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ส่วนตัวเนี้ย ที่ห้างแม็กเวโล เป็นเอี่ยม ไม่ได้ใส่นานละ แต่กำลังคิดว่าเดี๋ยวจะพูดเรื่องอะไรอยู่นี่บ่ได้ติด save save เรื่องกฐินไว้เดี๋ยวนะ หลายเรื่องเหลือเกิน ชีวิตติ วัดคลองเขื่อน โพมุตตาราม ตำบล ตำบลคลองเขื่อน เอ่อ อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา ประธานอุปถัมภ์ก็มีคุณ ศักดิ์สิทธิ์สุมาลีอดิเรกโอ ป้าเขาเป็นประธาน เราเป็นอะไรอ่ะ เหนือกว่าประธาน เอ่อ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ตามกำลังเพื่อร่วมซ่อมแซมหลังคาที่รั่วไหล จึงขอบอกบุญมายังท่านสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ตามกำลังศรัทธาของผู้ใจบุญทุกๆท่าน และขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบจงเยอะจัง <laughs> จงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละ และปฏิภาณ ธนสารสมบัติทุกประการ เชิญ กรรมการก็นิดเดียว มันจะได้กี่ร้อยวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสี่แถว สิบสี่คูณสิบ สิบสี่คูณสาม สิบสี่คูณสามเป็นเท่าไหร่ คนดู สิบสี่คูณสามเดี๋ยวนะ ตีชอบชอบอยากรู้ โอ้ยว่างดอย คูณสามแถว สี่สิบสองคนสี่พันสองประเทศไทย <laughs> ถูกไหมเดี๋ยว เอ่อ สี่สิบสองคูณหนึ่งร้อย ถูกละสี่พันสอง แล้วมันจะพอมุงหลังคาโบสถ์เลยนี่ สี่พันสอง กรรมการเดี๋ยวนะ กรรมการสี่สิบสองคน ประธานกี่คนล่ะ ประธานเก้าคน ประธานเก้าคนก็เก้าพัน ประธานอุปถัมภ์ <laughs> โอเคนะจะรายการก่อน บ๊ายบาย